แม่ชีนะขอแนะนำตัวนะว่าแม่ชีนะชื่อแม่ชีกมลศรีแซ่ลิมนะอายุแปดสิบเอ็ดแล้วนะแม่ชีมีปัญหาเรื่องดวงตามองไม่เห็นนะแล้วก็ แม่ชีก็ไปหาหมอหมอเขาบอกเป็นต้อหินเขาก็แนะนำให้ผ่านะก็ เสียค่าใช้จ่ายประมาณห้าหมื่นน่ะ แม่ชีก็ไม่ได้ผ่าแม่ชีก็มาเจอยาตัวนี้อ่ะนะได้ไหมมาเจอยาตัวนี้แล้วแม่ชีก็ซื้อยาตัวนี้มาฉันนะแล้ว จากห้ากล่องขึ้นไปถึงเจ็ดกล่องเนี่ยแม่ชีก็เริ่มมองเห็นแล้วนะเริ่มแม่ชีก็ดีขึ้นมองเห็นน่ะ นะแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ที่มีมีปัญหาเรื่องสายตานะนะดวงตาเนี่ย ให้มากินยาอันนี้นะจะได้มองเห็นเหมือนแม่ชีจะได้สว่างนะตาจะได้หายลูกตาเนี่ยสำคัญนะแม่ชีก็แก่แล้วอ่ะแต่ก็ยังต้องการอยู่อ่ะจะได้ ก็ใช้เพราะงั้นเถอะนะขอให้ทุกคนเชื่อแม่ชีเถอะแม่ชีนะไม่โกหกหรอกแม่ชีก็บวชมาสิบกว่าพรรษาแล้วนะ เนี่ยอยู่จนทุกวันเนี่ยก็สายตานี่ก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ โดยยาอันนี้อ่ะขอแนะนำให้ทุกคนที่ดู วิดีโอเนี่ยนะเชื่อแม่ชีเถอะมารับมาซื้ออันนี้ไปฉันไปกินนะ นะ จะได้หาย จะได้มองเห็น
ดีคอนแทค อาหารเสริมสำหรับดวงตา
ดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ที่ร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิล และไคลท็อกซาติน ที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา ดีคอนแทคเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนักและเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม